กูทุกส่วนเลยนะไอ้สัตว์
มีคูณสี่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 
มันอยู่ในคนไปชาร์จบ้านให้ผมบอก
มีช็อตกันละ
ใช่มันก็ยังกระสุนลูกซองกูหมดเลยไหน
กูมีอยู่แค่15 นัดโลกูจะแย่งยังไง
เอ้ยเอ้ยกูเจอแล้วมึงเห็นใช่ไหมสองคน
เห็นอยู่เห็นอยู่
สาม หลังกำแพงสามแล้วก็ใกล้เราหนึ่ง
ครับเจฟ
ตรงนี้หนึ่ง ตรงนั้นอีกหนึ่ง
มีคนพยายามยิงกู
ในบ้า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 นนี้บ้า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 นนี้ บ้านในบ้านร่วงคนหนึ่งแต่ในบ้านฟ้ายังไม่ร่วงนะ
เฮ้ยตรงปิงฟ้ากูมันยิงกูอยู่อะแต่กูไม่มีของอะ
ปิงฟ้ายังไม่ร่วง
กูมีแค่ลูกซองอะกระสุนกูหมดอะกระสุนกูไม่มีกระสุนอะเพราะไอ้แดน
มันอยู่ตรงไหนมันอยู่กำแพงหรือว่าอะไร
ปิงฟ้ามันยิงเคอกูอยู่เนี่ย นี่ ระวังแถวไอ้แดนมึงเยอะนะ
ไม่ได้
เรียบร้อยยังวะ
ไอ้แดนมีอีกเยอะเลยด้วย
แดมอยู่ไหน
ไม่มันกูไอ้หนอมเก็บไปสองแล้ว
หมดยัง
หมดแล้ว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 ครับหมดแล้วครับหมดแล้วครับบอทหมดเลยครับบอทหมดเลยครับบอทหมดเลยครับ
ไอ้เฮียนี่คนหรือบอทเนี่ย เฮียเราให้พวกกูตกใจไอ้สัตว์
<laughs>
เฮียกูก็ตกใจดิเฮีย
ก็ให้ผม login โถ
เปิดเกมมาไอ้สัตว์เพื่อนกูขโมยของกูทุกอย่างเลยกระสุนลูกซองอ่ะ
กูวิ่งมาถึงก่อนเดี๋ยวนะกูวิ่งมาถึงก่อนมึงกูขโมยมึงได้ยังไงไอ้สัตว์
กูกับมึงวิ่งมาพร้อมกันไอ้เฮีย
อ่ะแล้วนี่เป็นไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยงั้นก็ไม่ใช่ความผิดกูแล้วดิมึงเก็บช้า
พอกูกดเก็บแล้วมึงกดเก็บพอดีกันเก็บชิ้นเดียวกับกูอ่ะไอ้เทปไม่ได้เยอะแยะลูกกระสุนลูกซองยังสองอันมึงซื้ออันเดียวกับกู
มันก็ไม่ใช่ความผิดกู ไอ้เหี้ยไอ้หนุ่มอ่ะเอาไปเลย30นัดกูให้
ที่นี่ เหลี่ยม ไม่เอาแล้วไอ้เฮียขยะ
ไม่เอางอนงอนไม่เอา
เออไม่เอาก็ไม่ต้องเอามึง
งอน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ยังงอนก็งอนไป
ไม่เอากูงอน
กูไม่ยุ่งแล้วแม่งเอ้ยไอ้เหี้ยเก็บช้าแล้วโทษกูเฉยเลย
ไม่เอากูงอนแล้วไม่เอา
ไม่เอาอะไร
ยังงงเงเฉย
ไอ้เหี้ยแบ่งกันดิ
ไม่ดีเลย
ไปคูณสี่แล้วเหรอวะเอากูทิ้งคูณสี่แล้วกัน
หิว
มีคูณสี่ทั้งสองอันกูทิ้งแม่งให้หมดเลย
โอ้คอมเพนผมครับ โอ้ได้คูณ10
ทิ้งคูณสี่เอาคูณสี่
เออ
โอ้ดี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 
ดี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 จริงจริงจริง
ปืนเขียวกูหมดอ่ะเพื่อน เฮ้ยขาปะวะเอ้ยเหี้ยขา
เฮ้ยไอเสือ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 เนี่ย เนี่ยสไปแท็บเนี่ย
ไฟแท็บอ่ะ เอามา
โอ้ yes โอ้ yes
มีใครสนใจคอมเพนไหม
เราจะไปสะพานไหนนะสะพานเดิมใช่ไหม
สะพานนิรภัย
เอ๊ไม่ดิ
มึงคิดว่ากูจะเป็นสะพานไหนถ้าไม่ใช่สะพานนั้นนะ
อันนี้นี่สเปซ AR ใครจะเอาก็เอาไว้นะ
ไม่เอาเลย
เอ้ย
กูไม่มีกระสุนเขียวอ่ะกูสเปรย์ให้พวกมึงเยอะไม่ได้ กูมีอยู่แค่แม็กเดียว2
เอ้ย
แม็กเลยมีแค่นั้นหมด
ขอลองเลยลองปืนเลย
เราอยู่ในวงด้วยนะเนี่ย ถือว่าดีอยู่
ทำไมเสียงมันไม่ค่อยถูกโฉลกวะ ไหนลองอีกปืนหนึ่ง อันนี้ ดูเงียบกว่า
เอาไปไอ้บอสพร้อมยังเพื่อน
โอ้ผมพร้อมมานานแล้วผมพร้อมตั้งแต่พี่กดเข้ามาแล้ว
ก็ไปสิว่ารอเฮียอะไรล่ะ
แค่พี่แพร่มออกมาเท่านั้นผมไปเลยนะเนี่ย
เอา spike trap ไปวางตรงกลางแล้วไอเอาไปวางเส้นขาวอะเพื่อน
อยู่กับไอ้เสือ
เดี๋ยวกูพวกมึงมีรถป่ะหรือเดินไป
ไอ้แดนมีนี่
รถ รถจะหยิบไปทำไมในเมื่อเราสามารถได้รถฟรีๆอยู่แล้วแล้วก็มีรถตรงนี้อีกคันหนึ่ง
กู แต่กูไอ้นี่มาอยู่อ่ะ กูต้อง กูมารูทเอากระสุนเขียวก่อนนะกูไม่มีกระสุนเขียว
อืมโอเค
เมื่อกี้กระสุนเขียวอยู่ข้างๆที่มึงปิงไอ้เหี้ยสัตว์เพชรให้ไอ้เสือเลย
ไม่มีเหรอวะกูอยู่ตรงนั้นกูไม่เห็นมีเลย
เอาอีกแล้วมึงเอาอีกแล้ว
ไม่มีไม่มีจริงไอ้เหี้ยกูยืนอยู่ตรงนั้นน่ะมัน
ไม่มีเหี้ยอะไรกูเป็นคนหยิบมา
มี M4 มันมี M4 มันมี M4 แต่ไม่มีกระสุนให้กู
แล้วกูหยิบกระสุนใครมา
กูก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยมันอาจจะมีคนเอาไปวางทิ้งไว้ทีหลังกูไม่รู้แต่ตอนนั้นกูไม่มีเพราะกูหาแล้ว
มึง
จะขึ้นไหมเนี่ยไอ้เฮีย
จะขึ้นไปไหนอะ มึงจะขึ้นไปไหนวะมันอยู่ตรงนี้ไหมวะ
มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนถึงแล้วไหมเหรอ
แอมแอม
มึงจะไปไหน มึงจะไปไหน
ไอ้บอสมึงมีเขียวเท่าไหร่เนี่ย
มาเนี่ย
กูมีเขียว132
โอเค
สักนิดไหมล่ะ
ไม่เป็นไรกูมี23แต่ว่ากูใช้ปืนอื่นได้
ไม่กูมีเวกเตอร์อีก200ไงมึงจะเอากระสุนเขียวไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเก็บจากเหยื่อเรา ตอนนี้เรารอไป
โอ้ โห
แพซิ
ไม่มี
ช่างเป็นคำ
ฟิกมูฟ
ใครจะไปข้างบนเหรอ
ที่ลื่นหูจริง
มีคนโดนแบน
ไอเสือ spike trap เอาไปวางสิ
ใช่
ๆวางให้กูภูมิใจ
วางสีแถวดำดำดำแล้วขาวๆอ่ะ ฮ่าฮ่าพวกกลัวอร่อยแล้ว
ขาวๆตรงไหนตรงนี้เหรอ ตรงนี้เลยแล้วกันเนี่ย
กลาง เออที่ปิงอ่ะ
เอามึงเอาตรงกลางเลยเหรอเอามาเยื้องมาทางเรานิดนึงมาตรงนี้นะ
เออ
เฮ้ยถ้าเราวางบนแบบพวกตะแกรงอะพวกตะแกรงอะวาง
เอ้ยเอาก่อนถึงก่อนดีกว่า
เนี่
มันต้อง
พวกตะแกรง
ย
วางกลางถนนเว้ยเพราะว่ามันจะไม่มีทางหนีถ้าวางใกล้เดี๋ยว
ได้นะเว้ย
เนี่ย
มันแบบมันหนีทันไงเอาไว้กลางถนนดีกว่า
วางพวกตะแกรงอะตรงพวกตะแกรงมันเห็นยากอะ โอ้โห
perfect
มีรถตรงนี้ด้วยเหรอวะ
ไม่คือถ้าสมมติว่าเรา คือถ้าเราไอ้นี่ใช้เสือถ้าสมมติว่าเราวาง
เออ
ต้นๆอ่ะถ้ามันยางแตกมันหนีเลยเว้ยมันไม่ทันได้ข้ามสะพานถ้ามันเราวางกลางไม่มีทางหนีเลยเว้ยตรงนั้นอะ
บันเทิงกูแล้วแหละ
ไปหามุมหามุมหามุมไปพวกเรา
โอ้ย เอ้ยมีใครอยากได้คูณสี่ไหมเฮ้ย
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
อะไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ยแถวนู้นเหรอ
อยู่ไหนวะ
ในเมืองเนี่ยในเมืองเนี้ยในเมืองเนี้ยแถวเนี้ย
ไอ้ป้อมีเหยื่ออยู่ป้อมีเหยื่ออยู่ อ่า ดีดีดี
แถวเนี้ยแถวนี้เลยเนี่ย
ไอ้เสือมึงอยากได้คูณ
เมื่อกี้อะไรวะ
ลูกพี่จะไม่เก็บไว้เล่นกับคนอื่นบ้างเลยเหรอครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก็มีให้เก็บเองอะ
ให้ผมปากลับได้ปะผมปากลับได้ปะ
ผมปรับผมว่าผมไม่มีเหมือนกันนะปลากลับ
<laughs> ของกู
โหพี่เต้เลยเหรอ
<laughs> ของกูอาจจะไม่แบบสว่างเท่ามึงแต่ว่าก็ โป้งบ้างเหมือนกันนะ
ไอ้แดนมึงดูด้านบน
ของกู
บ้าง
อยู่ใช่ไหม
ของกูค่อนข้างจะเล่าร้อน
กูอยู่ด้านบนอยู่จ้า
เฮ้ยช่วงนี้มึงเป็นไงวะ
เอออันนี้ก็ดีอะเพื่อน
ข้างบนเงียบจัดเลย
เฮ้ยเอาอีกแล้ว
ก็ดีก็ดี
มึงเอาคูณสี่ไหม
มีแล้วเพื่อน
เฮ้ยคนบ้านกับเราเสื้อเขียว
ฮะ
ที่กูปีบ้านที่เราฟาร์มอะเมื่อกี้กูเห็นคนเสื้อ
ไหนวะ
ผมมึงเห็นถึงตรงนู้นเลย
เขียววิ่งผ่านมาวิ่งเข้ามา เออเฮ้ยนั่นโอ้โหอยู่นั่นละ ไปนั่นละ เฮ้ยมันวน
ไปเหี้ยไวขนาดนั้นนะ
กูคูณหก
เถียงเขาไม่ได้เลยนะ
อยู่ตรงปิงมึงเลยเหรอมึงอยู่ตรงปิงถ้าอยู่ตรงปิงมึงนี่มันไม่ใช่เรื่องแล้วไอ้สัตว์
ทำไมอะ
ก็เมื่อกี้มึงปิงบ้านเราแล้วมึงดูปิงอีกปิงหนึ่งที่มึงปิงดิเหี้ยไปอยู่เท่าตรงนู้น
เออว่ะไอ้เหี้ยไม่ใช่บ้านเรานี่ว่ะ
อือหือ
ไม่ใช่หินนั้นนะมันอยู่แถวบ้านเก่าเราอะเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้เว้ย
นั่นแหละแล้วมันจะวิ่งไปแล้วมันจะไปตู้มถึงตรงนู้นได้ยังไงภายในแบบ5 วิไอ้เหี้ย
มันไม่ถึงไงแต่กูปิงไปโดนหินไงไอ้สัตว์
แบบว่า
มึงก็ดูไว้ด้วยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูดูบ้านให้อยู่
กูบอกมึงที่ทุเรศกันจริงๆ
มันจะไม่มีเลยเหรอพวกกูจะเสียโอกาสอะ
ไม่ได้จะแคม
มึงอยากแคมป์สะพานมึงก็ต้องรออ่ะ
มันมีเสียบ
อุ้ย airdrop
มันมี เฮ้ย
บ้านเก่าเราเฮีย
วิ่งไป
กูรอเลยไม่มันมีคนเนี่ยไอโลบอกอ่ะ
ใช่มีคนเว้ยเสื้อเขียวไม่รู้บอทหรือคน
กูรอเลย
รออะไรอะ
รออะไรอะ
ไม่ก็รอมาเก็บไง แล้วเดี๋ยวเราก็ยิงแม่งแล้วเราก็ค่อยไปเก็บต่อ
เฮ้ยแต่ว่าอาจจะมีรถมานะ
นึกไม่แคมป์สะพานแล้วเหรอ
แม่งเห็นว่า airdrop อยู่เนี่ย
รอรู้
กูขอเก็บ airdrop ก่อน
ไม่พวกมึงก็แคมป์ไปดิ เฮียโอเค งั้นมึงยังไงเนี่ยเฮียโลโอเค
กูอยู่เนี่ยกูไม่อยากได้ของเนี่ย
นี่กูกำลังหันดูอยู่เนี่ยแม่งมีรถมาไหม
ให้โลวิ่งไปเป็นหน่วยกล้าตายแล้วกัน
กูแม็กซ์ไตเอ็กซ์เซนดอไอ้เหี้ย
Extend with door
วิดโอ โย
ไอ้เหี้ยคูณ15ไอ้สัตว์
โอ้โห
เอาเลย
มันประทับมือเพื่อนกูแล้วเหรอ
ใครเอาคูณหกบ้าง
เฮ้ยมีคนยิง flare 3 3 3 3 20
ไอสัตว์เอา C4 มาเล่นหน่อยสิ วิคา
ว่าโลหน้าตาฝาดนะเนี่ย
เฮ้ย
มึงว่าไงนะ
ก็กูบอกว่ามึงอาจจะตาฝาด
เพื่อนกูเพื่อนกูเพื่อนกูมันต้องเห็นจริงเลยมันต้องแน่นอนอยู่แล้ว
เพื่อนกู
หมวกสามเยอะมากอ่ะกูทิ้งมีใครเอาคูณหกป่ะหรือเอ็กเซนแม็กควิกดอ
เพื่อนกูเฉียบคม
มีอยู่
กูดรอปให้ตรงนี้นะ
ส่งมาก็ได้
ข้างในอ่ะ
เออ
ก็กดผิดกดผิด
อยู่ไหนอะคุณหกอะ
เอาคูณหกเหรอเอากู drop ให้เอาไปสองอันเลย
พร้อมครับ นี่ถ้าไม่มีพี่ในผมจะอยู่ไงเนี่ย
Streamlabs กูค้างอ่ะฮัลโหล
มีคนยิงกู จากไหนก็ไม่รู้ มาแม่งเบามาก มีคนโดดลงฝั่งตรงข้ามเราอะ
ไอเสือเดี๋ยวกูเอากระสุนเขียวไปให้
แป๊บนึงนะ
มีคนโดดหลังมึงอะ ไอ้หนอม
Streamlabs กูค้างเอาไปนะ
นั่นมันรถไอ้เหี้ย airdrop
มันมีคนยิงมึงเหรอ
เอองั้นก็ต้องมีคนตรงนั้นดิ
ใช่มันมีคนยิง flare ไง แต่เมื่อกี้มันมีคนยิงกู3
ไม่มีคนยิง
นัดอะ
ใช่มีคนยิงเราอยู่ด้วยเมื่อกี้นี้
นี่ไงตี้หนึ่งเนี่ย
ใช่ไงตรงนั้นมันมีตี้หนึ่งแต่กูไม่แน่ใจว่าตรงเนี้ยมีหรือเปล่าเหมือนเมื่อกี้กูเห็นมันมีคนโดดลงไปอยู่
ที่ยิงเราอยู่เนี่ยตี้นั้นอะ
โอ้ยไอสัตว์แม่งยิงกูไอเหี้ยบวกสามกูจะแตกก็เหรอไอสัตว์
ขยับอยู่อะไอ้เหี้ยพวกเหี้ยเนี่ย
เดี๋ยวกูมาแป๊บนึงเพื่อนกูขอไปเปลี่ยนหมวกสามหน่อย
ไอเสือกูเอากระสุนเขียวมาให้มึงแล้ว
อุ้ยโดนดิ โดนไปดิ
Streamlabs กูมันไม่ได้ค้างแต่กูกดอะไรไม่ได้เลยเกิดขึ้นแล้ว
จุกๆไปอ่ะ โอ้ ทำไมกูโดนยิงอ่ะ โอ้ยังอยู่ตรงนู้นยิงกูอีกเหรอ
กูเอามาให้มึงแล้ว
ไปเร็ว เป็นไง Streamlabs ค้าง
ยัดมันเลยเพื่อน
เพื่อนฝากมาให้คิด เหี้ยนี่เด้ออ่ะ เอาไปหมด
ยิงกู
โดดโดด
ไม่โดนหรอวะ เฮ้ย
ได้แล้ว
เฮ้ยใครยิงทนายข้างล่างกูหรือใครพวกมึงเหรอสเพชรอะสเพชรใช่ปะ
กูไง เออเออ
โอเค
ไอ้เหี้ยต้องข้าม
เรา
ข้างล่างมึงมีแค่
สะพานเราต้อง
ต้องไปเนี่ย
พวกกูเนี่ย
ข้าม
เราต้องข้ามสะพานอะ
แต่สะพานล่างนี้เราข้
ว่าถ้าข้ามตอนนี้เลยก็ดีนะเว้ย
เฮ้ยมาแล้วเหี้ยมาแล้วมาแล้วเหยื่อเรามาแล้วเหี้ยอู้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 
ามบนอ่ะ
มาเร็วโอ้แต่คงไม่ได้อยู่กันนี่ว่ะ
อู้ อุ้ย
กู
มันขับไป
กูมา
อยู่
กู
มันขับเลยไปนู่นละ
ขับไปไหน
ขับไปนู่นละ
ขับเลยไปนู่นเหรอ
บอส
ไอ้เหี้ยโอเคโอเค
มันน่าจะวนกลับมาวะ
มัน ไม่มันจะมาทำไมเหี้ยมันอยู่นอกเราอยู่นอกโซนอะ
มันน่าจะมาถ้าจะมาแล้วมาจากฝั่งนี้เหรอ
มันไม่น่ามา
ไม่รู้ขับรถลงมาแล้ว
มีคน มีคน drop อยู่นู้น
มีใครอยากให้กู 15แลกกับกูบ้างกูรู้สึกกูเล่น
ครับ
มา
MK14
กูเอาเองมา
มึงเล่นอะไร M24 หรือคา
M24 มีคูณ6
เอามาแลกกัน แลกกับกู เอากู15ไปไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยซูเหมือนกูจะตาบอดเลยไอ้เหี้ย
ของครับพี่ บริการเอง
เฮ้ยมึงไม่ต้องมีอะไรอยู่อะ
<laughs>
ฮะ อ้าว กูลืม
ดีจริง
ไม่เป็นไรเรามีอีกคันหนึ่ง นี่ดิฟ
เชี่ยโฟกแม่งล่อไป400เลยนะเว้ย
มัน
มันแน่นอนดิ
ไอ้เหี้ย
ไม่เข้าไม่ได้วะเออ
ใครมีพานท้ายสไนบ้างวะ
ไม่มีว่ะ
ไปไหนเราไปไหนกัน
ขวามือเราคนหนึ่งอะ
เราจะไปไหนกัน
เขาไหมเขาไหม
เขาไหน
น่าปิงกูอะแต่ไม่รู้มันจะมีคนเยอะหรือเปล่าวะ
ขวาเมีย drop อยู่
นั้นรถมันขับอยู่อะ
เดี๋ยวหน้าเรา
ขวามือเราอะ คันสีชมพูเลยอะ
ฝั่งขวา
มียิงสู้กับเราอยู่
เฮ้ยคน
หลังเราอะแม่งอยู่นั่นอะ
ระวังนะระวังนะแถวเนี้ย
เฮ้ยมีซ้ายเมื่อกี้
ระวังด้วย เหี้ยแค่กูบินได้
เออ
อย่าเลยเราโลกราว เราเสาะกราว
โอเค
อยู่แถวนี้ไหมอยู่แถวนี้ไหม
ถ้าอยู่
ไอ้เหี้ย
โอ้โหมึงอยู่กลางแม่น้ำเลยเหรอ
อยู่ขอบโซนกูว่าน่าจะโอเคกว่าตอนเนี้ย
กูรู้สึกอยู่ตรงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ๋อเหี้ย
โดยเฉพาะรถคันนี้อะ
กูจอดเลย กูจอดให้
ดีจริงๆว่ะ
ดีปะ
งาม
ดีจริงๆ <laughs>
ดีมากเลยกูบอกเลย
ฝั่งยิงกันอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ50อ่ะ
ใครมี first aid ให้กูบ้างสักอันหนึ่งอะ
นี่โล เอาไป 2 อันไป
กูไม่มียาเลยกูไม่มียาอะไรเลยนึกว่ากู
มียาน้ำไหมเสือ
มีอันเดียว
เอากูให้สอง
โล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  อ่ะโอเคกูนึกว่ามึงต้องการ
นะครับ
แม่กูมียา
เฮ้ย ไม่ใช่เฮียกูนึกว่าอะไร ต้องขยับมะเนี่ย
อีเหี้ยแม่งเป็นหย่อยๆเป็นหย่อมๆ อี
เฮ้ยมึงดูดิเราแอบในรถได้นะเว้ย
กูหลบได้จริงไหมเนี่ย
ไปลงดูดิ
แป๊บหนึ่งนะมีคนโทรหากู
ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเห็นกูแน่นอนนะถ้ากูอยู่เนี่ย
ไอเดียดี
แป๊บหนึ่งแม่กูโทรมา
สวัสดีแดน
สวัสดีครับ
มึงเห็นหน้ากูปะ
สวัสดีครับพี่ครับ
มึงหันมาหากูดิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีหน้าหมีฮะ
สบายดีปะ บอส
สวัสดีครับพี่ผมเห็นหลังหัวพี่อะผมไม่เห็นหน้าพี่อะ
อุ้ย อ๋อจมมันจมน้ำมันจมน้ำไอ้สัตว์มึงดูมึงเลือดกู
โอ้กูก็ว่าทำไมเสียง กูก็ตอนแรกกูก็แบบทำไมเสียงเหมือนจมน้ำมาแต่กูมองไอ้นี่ของกูมันก็ไม่ได้ลดนะ
บอสลองเข้าไปนั่งคุยกับกูข้างในปะ
เฮ้ยรถอีกคันนึงอยู่ตรงนั้นน่ะ กูว่ามีคนมาแล้วอ่ะ
เข้าไปนั่งคุยกับผมข้างในหน่อยครับ
พี่อยากคุยเรื่องอะไรอ่ะ
พี่อยู่ไหนพี่นั่งตรงไหนเนี่ย
อยู่ข้างๆพี่เลยเนี่ย
ผมไม่เห็นพี่อะ
เฮ้ยเฮ้ยปิงกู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 
อ๋อนี่ไงสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
ใกล้ยังครับพี่
ปิงกูปิงกู
ผมก็จะไม่มีอากาศหายใจครับ
โลเห็นปะ
<laughs> อ๋อ
ไป
คูณ15นี่มันดีจริงๆกูมองเห็นรูขุมขนแล้วตอนนั้น รอแม่งยืนนิ่งๆแบบ กูปาดเลยมันเป็นมินิคูณ8ด้วย หมวกสีเหลืองไอ้หมวกสีส้ม
ไอ้โร
sniper น่ะ
มึงมี bandage
แจ็คเก็ตจีน
ยิงไปตามมั่นใจ
bandage ไหมวะ อ๋อไอ้โรมคุยกับแม่อยู่ด้วย บอสมี bandage ปะ
มาเดร มีอยู่อันหนึ่ง
มันเดิน movement อย่างนั้นวะ
สนใจรับเป็น bandage หรือ C4 ล่ะ
ปิงกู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 
นั่นมันอย่างเดียวกันหรือ
ตรงที่ฮิว ไอ้เหี้ยมันกำลังเดินอยู่มันกำลังเดินอยู่เพื่อนเพื่อนเพื่อนมันกำลังจะเดินไปรถนะเนี่ย เออมันผ่านรถว่ะมันอยู่นี่ว่ะ
เฮ้ยเฮียมันวิ่งไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
มันอยู่นี่แล้ว มันอยู่นี่แล้วเนี่ยกูปิงเรื่อยๆให้อยู่
ไปนู่นแล้วไปแล้ว
เล่น first person ทำไมเนี่ย
มันจะขึ้นมานี่วะ
พวกมันพวกมันเลาะมาฝั่งเราได้เว้ยแอบเนียนๆไปก่อนอะ
กูเข้าไปอยู่ในหญ้าแล้ว
ไม่ต่างจากกูเลยเฮีย
สวัสดีนาย
ว่าไงหญ้าตรงนั้นน่ะ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
<laughs> พอดีพุ่มนายอยู่มานานยังไง
อ๋อก็สักฟังแล้วอ่ะมันก็น่าเบื่อนะ แล้วนายอ่ะ
เออพอตัวเลย
อ่า
สมัยก่อนตรงนี้แห้งแล้งกันเนี่ยเชื่อไหม
ใช่เหรอตอนกูอยู่นี่น้ำเต็มเลย
เราต้องขยับมันเนี่ย
เออ
อยู่ก่อนที่มันจะแห้งกันนะ
ไป แอบพุ่มหน้าได้ไปแอบพุ่มหน้าได้ไป ไอ้หลังเราต้องเคลียร์หลังเราก่อน
มันก็น่าจะเดินมาแล้วเปล่าวะ
ไอ้โล เขาพุ่มไปโลเขาพุ่มก่อนโล อุ้ยหน้าเรานี่ ตรงเนี้ยไอ้เหี้ยเนินเนี้ยเมื่อกี้กูเห็นไอ้เหี้ยหลังกระเป๋าใครก็ไม่รู้ นี่ยิงกันอยู่นะ ปาโนคุณนอนด้วย คูณ15กูจะใช้ในที่อย่างนี้ยังไงวะเหี้ย
ไม่ห่วงกูรู้มึงทำได้เว้ย
ขอแค่มอต้าแค่อันเดียวเท่านั้นแหละ เฮ้ย
รถคันเดียวก็เอาเราหมดนะตอนเนี้ย
ใครขับรถวะ
เนี่ยหลังเราเนี่ย
นี่ไอ้เหี้ย
มันจอดบ้านสองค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 นเนีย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 นมึงไม่ต้องขยับ
เฮ้ยมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วมันลง
อยู่ไว้อยู่ไว้อยู่ไว้ไอ้โลโลขามึงออกจากพุ่ม มึงหันแบบกูอ่ะมึงหันแบบกูอ่ะเออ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 ดีมาก
ปรับกราฟิกแบบ
กูอยากจะยิงมากเลยอะตอนเนี้ยคือปืนในมือกูมัน
อย่าอย่าอย่า
มันคันแล้วใช่ไหม มันคัน
คันแล้วอะ
อยู่ในพุ่มดีๆมันอยู่ในบ้านเนี่ยมันอยู่ในบ้านหลังนั้นน่ะมัน
มาก
smoke แล้วน่ะไอ้เหี้ย
กูรอยิงอยู่ตอนนี้เพราะกูไม่ไหวแล้ว
มัน smoke รถมัน smoke รถ เนียนไว้ลุมเนียนไว้
มันเข้ารถ
ไอ้ลุ่ม
ไอ้ลุมไอ้ลุมไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันเข้ารถก็ปล่อยมันเข้าไป มันปาดแล้วได้หมดเลยเนี่ยถ้ามันขับทะลุพุ่มมา
เราจะรอให้มันป่าดไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่มันไม่เข้าหาเราหรอกไอ้เหี้ยมันขับไปแล้วนั่นน่ะ
เชี่ยพวกกูอยากยิง
วนด้วย
มันวนกลับมาแล้วมันวนกลับมาแล้ว
ตอนไหนเราอยู่นิ่งๆมันก็ไม่เห็นมันก็ไม่รู้ว่าเราอยู่นี่เว้ย รถข้างขวาเราอีกรอบนึงอะข้างหลังเรา โอ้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  นิ่งไว้นิ่งไว้อู้
เฮ้ยมันขยับดิไอ้เหี้ยของกูหัวโผล่อะ
มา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 เออ
กูนิ่งอยู่กูนิ่งอยู่ตลอด
นิ่งไว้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 เราต้องเป็นงูเราต้องเป็นงู
นิ่งอยู่ตลอด
ใครอยู่หลังกูวะ
พอดี
กูไง
เหี้ยอะไรเนี่ย
อ่ะนี่มันเฮียอะไรครับเนี่ย
นี่
คุณคิดถูกแล้ว ซัด
เอาแล้วมึงคลานไปไหนอะ
โซน ข้างหน้าเราแอบได้เนี่ย ข้างหน้าเนี้ยข้างหน้าเนี้ย
โหนี่คือเรา นี่คือฐาน
กูเป็นงู
นี่คือฐานหลบวิถีกระสุนไหมเนี่ย
เป็นงู แน่นอน
ไอ้สัส
กูเป็นงู เฮ้ยหินนั้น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 
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโอ้โห
วิชาเหี้ยเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่
โอ้โห ยิงเลยได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้โห
สรุปละครคานแล้วไม่เจอใครไม่รู้เลย
ถ้าเรายิง พร้อมกันเราได้นะน่ะไอ้ตรงนั้นนะ
ใช่แต่ว่ามันก็จะเปิด position เราไง
โอเคงั้นกูไม่ได้เซลทิ้งปืนไปเลยดีกว่าแล้วเราจะได้เนียน100%ทิ้งทุกอย่าง
โอ้ยเหี้ยแม่งโอ้โหมึง
โลดีป่ะ
ไอ้สัตว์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 ตรงกูตรงกูตรงกู
ไอ้เหี้ยคนแม่งเดินผ่านเรา ไม่ได้วะต้องยิงว่ะ
นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้โอเคอ่ะมึงยิงเลยอ่ะ
ได้แล้ว
ระวังรถระวังรถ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 
ล้มอ่ะ
หลังรถสวยปะได้ปะ เอ๊
หายาก่อนเฮ้ย
เอาหินก่อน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 
ได้ยาสักทีไอ้สัตว์
หินล่วงหนึ่งหินล่วงหนึ่ง สวยหินมีอีกหินมีอีก
แจกยาแบบ
ตรง smoke
มองเหี้ยอะไรไม่เห็นมีแต่ยาไอ้เหี้ย
ฝั่ง 320มี smoke ฝั่ง320มี โซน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 
พวกกูนี่
พวก
ไปหิน
มันเหี้ยจริงๆ
กูเนียนพวกกูเนียนมาก ไม่รู้แต่พวกกูเนียนมาก
เนียนเนียนเนียน
เล็งหินไว้ดีเล็งหินไว้ดี
โฟโฟ
พวกกูนี่มันเหี้ยจริงๆเลย
เฮ้ย ได้แล้วโลได้แล้วตัวนั้นอะ
หลังหิน
เดี๋ยวกูตามเก็บให้เดี๋ยวกูเช็ดให้
ไปนะกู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 
ปิง
แถวนี้แถวนี้แถวนี้ ฝั่ง330อะ มันปาบูตัวมาเนี่ย ปาระเบิดแหะยกไปกูให้มึงเลย
ปาแม่งเลย
กูปาเฟรมไคเซอร์ไปด้วย
หลังหินระวังหินนี้นะ
กูสแปมพุ่มไม้ก่อนนะกูไม่รู้อะ
กูปาระเบิดไฟลงไปในน้ำคิดไงวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย หินเขียวมันสโมองนะ
อะไรครับพี่
มันเหมือนจะทำอะไรสักอย่างแต่กูก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
โอ
กูก็ไม่รู้เพราะกู
เพื่อนแม่งตายห่าหมดแล้วเลย
้ กูปาสโมกไปฝั่งนี้นะ ไอฝั่ง airdrop เนี่ยไอเหี้ยมัน
เฮ้ยหิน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 ขวา
หินโผล่หินโผล่เฮ้ยเกือบน็อกหลังหิน โลหลังหินโล
พีกบ่ได้พีกบ่ได้พีกบ่ได้ เฮ้ย airdrop มันกำลังวิ่งตัว airdrop วิ่งตัว airdrop วิ่งมา 320 320 320
วิ่งสิ เอาวงแรงใช่ไหมไอ้สัตว์
วิ่งกลับ airdrop วิ่งกลับ airdrop วิ่งกลับ airdrop
ได้ละ
ตัวไหนมึงได้ตัวไหน
กูได้ตัวหิน
ตรง หิน
airdrop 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 สองตัว กำลังวิ่งมาข้างหน้าเรา กู smoke ปาปิดข้างหน้าไปก่อนแล้วกัน
ว่าหินมันหมดแล้ววะ
หน้ากูนี่
คานไปอีก
ไอ้กล่องเนี้ยกล่องเนี้ยกล่องนี้เลยกล่องนี้เลยกล่องตีกูเลย
เสียงอะไรอ่ะ
กูปาเปิดไป
ปาเลยปาเลยปาเลย
มันแฟดกู
น้องน้องน้องตัวหนึ่งน้องตัวหนึ่ง
ตรงนี้ปิงกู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 
เดี๋ยว
ได้ละ
อือ โอ้โหเปิดมาได้แชมป์อีกรอบครับผมเป็นยังไง
<laughs> คานเป็นเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยคานเป็นเหี้ยเลยแบบยังเป็นหนอนน่ะไอ้เหี้ยหนอนเลยพวกกูคือหนอน
<laughs>
โคตรเหี้ย
เฮียอยู่มีคนขับรถมา
คือแล้วไอ้เสือตัวที่วิ่งผ่านมาคือมันไม่ไหวเลยมันไม่ไหวมันไม่ได้แล้ว
มันไม่ไหวแล้วเว้ยมันอยู่ข้างพวกกูอะ
ถ้า เราไม่ยิงเรามันเจ็บเราหมดแน่ไอ้เหี้ย
มึงยิงตัวนั้นปั๊บไอ้เหี้ยรถขับผ่านมากูสาดไปทั้งคัน ไอ้สัส
วิธีแชมป์ก็อย่างนี้เหรอวะ
แน่นอน
นี่คือวิธีแชมป์เหรอวะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่คนเกลียดนะครับ
แต่เมื่อกี้พวก
เฮ้ย
คาน
กู
ขอเป็นหนอนก่อน
เอาพวกกูไม่อยู่แล้วพวกกูเอาไม่อยู่แล้ว
ซุ่มแล้วสอย
พวกกูไม่อยู่แล้วตาเมื่อกี้อะ
กูยืนไม่อยู่แล้ว
มันอยู่ไม่อยู่แล้วมันอยู่ใกล้ขนาดนี้อะคือสักพักแม่งจะยิงพวกกูแล้วอะ กูเลย
โอ้มันคันมาก
ชิงโอกาสยิงกูเลยชิงโอกาสยิงก่อนแม่งเลยสักพักมีรถไปอีกสามตัวกูยิงร่วงไปอีกสอง
เดี๋ยวขอรีสตรี
ไอ้เหี้ยคุณ
ยิงตัวนึง